สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งไดอารี่คริสต์มาสกันนะคะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการติดสติกเกอร์แต่งไดอารี่แบบง่ายๆด้วยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มกันจากที่อันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นไม่ใช่คริสต์มาสนะคะ เป็น Happy New Year Card ค่ะ เป็นการ์ดปีใหม่นะคะ มีข้างหน้าข้างหลังแบบนี้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองคิดว่าอยากใช้ตัวเล็กๆพวกนี้ค่ะ เอาเป็นอันเล็กก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะคะ อันนี้ก็จะตัดแบบว่าเหลือขอบไว้นิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งในไดอารี่แบบนี้นะคะ โปสการ์ดนะคะ ก็จะมีข้อดีมากเลย เพราะว่าถ้าไม่ได้เอามาเขียนการ์ดแล้ว เราก็สามารถเอามาแต่งไดอารี่แบบนี้ได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่เทปลายคุกกี้นะคะ เป็นขนมปังขิงแบบนี้ค่ะ นี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะหน้าเทปน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้ต่อโอกาสอื่นนะคะ นี่ค่ะเทป เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยนะ คิดว่าจะติดยาวทั้ง ทั้งแผ่นแบบนี้เลยดีกว่าอืม เปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวแก้นิดนึง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะติดข้างล่างแบบเดียวกันเลยนะคะ นี่ก็คือให้กดตรงกลางแบบนี้นะคะ มันจะได้พอดีกับสมุดสองฝั่งเลยเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้เส้นบนเป็นเทปเส้นบนกับเส้นล่างแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มแต่ง แต่งจากด้านนี้ก่อนก็ได้นะคะ ติดมันลงไปนะคะ โอเค เอาเป็นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแต่งสลับไปเรื่อยๆนะคะ แต่งหน้าซ้ายหน้าขวาสลับกัน Memo Pad อันนี้นะคะ จะให้มันอยู่ข้างล่าง คือเทปอันนี้มันจะไม่ใช่เทปแบบที่เหนียวมากนะคะ เป็นเทปแบบ เอ็ม ที เทป ก็คือจะสามารถคล้ายๆแบบ กระดาษโพสต์อิทอะค่ะ แล้วก็เนี่ยมันก็จะติดกลับเข้าไปได้ค่ะ เรียบร้อย โอเค ต่อไปนะคะ เป็นโปสการ์ดนะคะ อันนี้เป็นโปสการ์ดแบบ die cut ก็คือข้างหลังเนี่ยจริงๆเราเอาไว้เขียนพวก เอ่อ ข้อความต่างๆได้ แต่ว่าวันนี้เราจะเอามาแต่งไดอารี่นะคะ แต่มันจะทำให้สมุดปิดยากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราไว้ตรงกลาง แต่ว่า อันนี้ก็พอได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูก่อน ติดตรงนี้นะคะ คือพวกโปสการ์ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้ เราแต่งไดอารี่ได้ออกมาดูเต็มมากขึ้นนะคะ โอเค ก็จะเป็นรอยยับตรงนี้ จริงๆ คือถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้มันแบบ เอ่อ เปิดได้แบบเรียบลื่นไม่เป็นแบบสมุดที่แบบหนาๆอะค่ะ ก็แนะนำว่าให้กรีดตรงกลางนี้ก็ได้นะคะ จะได้แบบว่าเปิดปิดง่ายๆ แต่ว่า อันนี้เราชอบแบบที่หนังสือมันดูมีเนื้อหาข้างในนิดนึงอะค่ะ ก็จะ ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเป็นสติกเกอร์ของ I Found Something Good เองนะคะ เป็นเนื้อ glitter ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ออกมานานแล้วนะคะ แต่คิดว่าเอ่อพวกคุกกี้กับขนมปังอะไรเงี้ยค่ะ เป็นธีมที่ดูเข้ากับคริสต์มาสดีนะคะ ก็เลยจะเอามาใช้ แล้วก็วันนี้ก็จะใช้ที่คีบสติกเกอร์ของ Merrymingle ด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่จะเป็นนักสะสมสติกเกอร์มือใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบว่าเห็นมากขึ้นว่าจะติดอะไรตรงไหน แล้วก็ช่วยทำให้เราจับสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เริ่มจาก แพนเค้กดีไหม นี่นะคะ มันก็จะทำให้เราแบบว่า เวลาเราจะวางพวกสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นตำแหน่งได้ชัดขึ้นเนาะว่าตำแหน่งที่เราจะเอาไปวางเนี่ยมันแบบเข้าไหม แล้วก็เห็นว่าสติกเกอร์ palette แบบนี้นะคะ มันเข้ากับสีที่ใช้วันนี้ เดี๋ยวก็จะมาลองใช้อันนี้แต่งด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ของ Vitamin Squad นะคะ ก็จะเป็นเนื้อ ocean แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวอักษรมาติดนะคะ ตรงนี้น่าจะติด สีสวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็มีสติกเกอร์เนื้อ ocean อีกอันนะคะ อันนี้เป็นของ Binu นะคะ ลายริบบอนแบบนี้ก็จะเข้ากับตกแต่งมากๆเลยนะคะ สีเหลืองอ่อนไปนิดนึงนะคะ กลืนกับกระดาษเดี๋ยวจะใช้สีชมพูแทนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีสติกเกอร์ตัวเลขของ สองสี่แปด พี ที ด้วยค่ะ วันที่เขียนไดอารี่นะคะ เป็นวันที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีใช้อันนี้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์จาก Brainless นะคะ ก็จะเป็นเนื้อโฮโลแกรมค่ะ น่ารักนะคะตัวนี้ น่ารักมากเลยค่ะ มันทำให้แบบว่า Diary ดูเป็น หน้าหนาวขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มเขียนไดอารี่กันนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตกแต่งไดอารี่ธีมคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเวลาเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูอีก ให้ดูเพิ่มอีกนะคะ ก็ยังไงฝากรอติดตามด้วยนะคะ